ของว่างของเราวันนี้นะคะ เป็นของกินเล่นขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบุรีค่ะ นั่นก็คือหอยเสียบสามรสค่ะ ซึ่งหอยเสียบที่เป็นวัตถุดิบหลักนี้นะคะ ชาวบ้านก็จะใช้วิธีการถีบกระดานหาตามชายฝั่งที่เป็นดินเลนในช่วงที่น้ำลงค่ะ ซึ่งก็สามารถหาได้ตลอดทั้งปีนะคะทำให้ที่บ้านบางอินพัฒนาอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีที่นี่เป็นหมู่บ้านที่ทำหอยเสียบขายกันเป็นอาชีพเลยค่ะ เรียกว่าเดินไปทางไหนก็จะเห็นหอยเสียบตากอยู่แทบทุกบ้านเลยละค่ะ หอยเสียบสดที่เราได้มานะคะ ก่อนที่จะนำไปทำเป็นหอยเสียบสามรสก็ต้องนำมาแกะเนื้อก่อน
แกะก่อนจ้ะ
แล้วคือเยอะมากเลยวันนี้จะแกะหมดไหมคะเนี่ย กองเป็นภูเขาเลยอะ มันแกะยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเปลือกเขาค่อนข้างบางเนี่ยหนูแกะแล้วมันแตกแบบนี้ค่ะมันมีเทคนิคไหมคะ
ยิ่ง
เวลาที่เราแกะอะค่ะ
และบีบอย่างเงี้ยแล้วก็นี่อย่างเงี้ยลองนั่นเด่นเลยครับ
อ๋อหมายถึงว่าเราจับตรงปลายเขาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ตูด
แล้วก็บีบ อุ้ยพอบีบแล้วลิ้นปิ้นออกมาเลยเดี๋ยวนะ
แกะ
แล้วตรงนี้เขาจะอ้าเราก็จะแกะง่าย
จ้ะ
แล้วก็จะออกมาเป็น
ใช่ใช่
หน่อย
หอยเสียบสดๆแบบนี้เลยลิ้นนี่คือยาวเฟื้อยเลยค่ะ
จ้ะ
ส่วนไหนของเขาที่อร่อยเหรอคะ ตรงลิ้นเหรอ
ไข่
ตรงไข่เนี่ยตรงเนี้ยตรงลูกตาเนี่ย
เนี่ย
ตรงนี้เรียกว่าลิ้น ตรงนี้เรียกว่าไข่เหรอคะ
จ้ะไข่หอย
ไข่
ไข่หอยตรงนี้มันเป็นยังไงคะ มันเหรอคะ
จะเป็นมันมัน
อ๋อ
เป็นมันมันกินมัน
แล้วคือหอยนี่คือเป็นๆเลยนะคะ
จ้ะเป็นๆเลย
บางตัวนี่คือแบบว่ายังแลบลิ้นดึบๆอยู่เลยดูดิ
เป็นทุกตัวเป็นทุกตัวเลย
ค่ะ
เป็นทุกตัว
เอาแบ่งใส่ตะกร้า แล้วก็ลงไปเขย่าใน น้ำเค็มนะคะ หรือว่าน้ำทะเลนี่แหละ คือพอเราเอาหอยเสียบสดลงไปล้างนะคะ น้ำนี่คือเปลี่ยนสีเลย กลายเป็นสีโคลนเลยอะ คือล้างจนแบบให้น้ำเขาใสเลยอะ ให้ดูเนื้อหอยเสียบสดที่ล้างสะอาดแล้วนะคะ คือเราจะเห็นลักษณะตัวเขาชัดขึ้นนะเนี่ยเขาจะมีลิ้นยาวเฟื้อยแบบนี้เลยสีขาวจั๊วะ แล้วก็จะมีตัว แล้วก็จะมีส่วนของไข่
จ้ะ
ที่แม่บอกว่าอร่อยนะคะ
อร่อย
เดี๋ยวนี้เราต้องนำไปตากกันให้กลายเป็นหอยเสียบแห้งก่อน
ตาก จ้ะ
แล้วค่อยนำไปทำเป็นหอยเสียบสามรส
จ้ะ
หอยเสียบแบบสดๆนะคะ พอเรานำไปตากแดดประมาณ1วันนะคะ ก็จะออกมาเป็นหอยเสียบแห้งหน้าตาแบบนี้เลย กลายเป็นสีเหลืองๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ออกใสเลย ปกติถ้าเราจะได้หอยเสียบแบบแห้งอย่างเงี้ยค่ะ สัก1โลนี่เราต้องใช้หอยสดแบบที่มีเปลือกสักกี่โลคะแม่
13 ถึง 15
13 ถึง 15 เลยเหรอ
จ้ะ
แล้วปกติเวลาที่เป็นหอยเสียบสดแบบถ้าขายทั้งเปลือกเนี้ยแม่ขายโลเท่าไหร่คะ
ตอนนี้หอยถูกแค่20 บาทต่อโล
แล้วถ้ามันกลายเป็นแบบแห้งแบบเนี้ย
เขาขายกันหนัก500 500 ฟานะ
หมายถึงว่าผ่านการแปรรูปแล้วกลายเป็น500เลยเหรอคะเดี๋ยวเราจะนำหอยเสียบแห้งอันนี้นะคะมาทำเป็นหอยเสียบสามรสกัน
จ้ะ
ตั้งกระทะก่อนเลยไหม
ตั้งกระทะก่อนนะจ๊ะ
จ้า ไป โหพอโดนน้ำมันแล้วกลิ่นออกมาเลยอะกลิ่นอารมณ์อาหารทะเลอะเนาะหอมๆนะคะกลิ่นแบบอยากกินข้าวสวยอะ <laughs> หดลงแล้วก็จากที่มันตรงลิ้นเป็นสีใสๆตอนนี้ก็ออกจะขุ่นๆนะคะ
คุณเหลือง
แล้วเราดูยังไงคะว่าเขาได้แล้วค่ะแม่
ดูตัวเหลืองเหลืองให้ทั่ว
ให้สีมันเสมอกันจริงๆแบบนี้ถ้าทอดเสร็จแล้วก็กินได้เลยไหมคะ
จ้ะ กินได้เลยจะออกเค็มนิดๆ
หอยเสียบแห้งเราทอดจนสุกกรอบเลยนะคะอันนี้เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะทำน้ำสามรสกันนะคะเดี๋ยวแม่ทำน้ำ
จ้ะ จ้ะ
และเดี๋ยวหนูทำอีกหนึ่งอย่างก็คือทำหอยเสียบที่แท้จริง
ให้เสียบไม้ จ้ะ
<laughs> ก็คือหอยเสียบที่ต้องเสียบไม้นะคะอันนี้แม่บอกเป็นแบบโบราณเหรอ
สมัยก่อนตั้งสมัยก่อนละเสียบไม้เนี่ย
ค่ะพ่อบอกสมัยเด็กๆเขากินกันเนาะแบบสมัยแม่เด็กๆเขาแบบเสียบไม้ขายกันเหรอ
เสียบไม้ขายกัน
เริ่มจาก น้ำตาลโตนดก่อนนะคะ ละลายนะ ระหว่างแม่ทำน้ำซอสนะคะเดี๋ยวให้ดูหอยเสียบที่แม่ทอดเอาไว้นี่โอ้โห เขาหดลงอีกเยอะเลยเนาะเหลือแค่นี้เองค่ะสีนี่คือออกน้ำตาลแดงๆนะคะ หนูคิดว่าจะกรอบอีก มันก็ไม่ได้เค็มมากเนาะมิน่าถึงมีน้ำปลามาด้วยเป็นหอยที่มีรสในตัวนะคะรสแบบหวานๆเนาะแต่ว่าส่วนของลิ้นอะตรงนี้แข็ง
ของตัวหอย จ้ะ จ้ะแข็ง
ตรงนี้อาจจะต้องใช้แรงเคี้ยวนิดนึงนะคะแต่ว่าตรงเนี้ย
จะนิ่ม
นิ่มมันไปเลย
จะนิ่ม
ตอนนี้น้ำตาลโตนดที่เราเคี่ยวนะคะออกจะแนวใสๆแล้วคือข้นแล้วนะคะแม่ก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปแล้วก็น้ำปลานิดนึง
นิดนึง
มันจะได้สามรสเนาะ
จ้ะ
แล้วก็เติมเผ็ดด้วยพริกและกระเทียมที่เราปั่นไว้โอ้โห แม่ไม่ยั้งมือเลย
เป็นยัง
<laughs> ไปทั้งช้อนเลย น้ำราดสามรสของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ใส่หอยเสียบแห้งที่เราทอดเสร็จแล้วลงไปเลยสีสันมันสวยมากเลยอ่ะสีมันตัดกันเนาะ คลุกเคล้าให้ตัวหอยเสียบเขาเข้ากับน้ำซอสนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ตักใส่จาน
ตักใส่จานได้เลยหอยเสียบสามรส ตรงนี้มีเมนูจากหอยเสียบเยอะมากเลย มีแบบสามรสที่เราทำกันเมื่อกี้นะแม่เนาะ
จ้ะ
แล้วก็มีเป็นแบบเสียบไม้ย่างนะคะแบบโบราณแบบนี้
ไม่ยาก
แล้วก็มีอันนี้ด้วยเพิ่มเติมมาเป็น
หอยเสียบหวาน
หอยเสียบหวาน อันนี้ปกติแม่ก็ทำขายด้วย เดี๋ยวหนูชิมเลย นี่หอยเสียบสามรสนะคะ มันจะมีความหอมแบบกระเทียม แล้วก็ออกหวานเค็ม แล้วก็เผ็ดตามมานิดนึง เปรี้ยวนี่คือนิดนึง ให้พอแค่ตัดเลี่ยนนะคะ อร่อยดี จริงๆกินเล่นก็ได้เนาะ กินเป็นกับข้าวก็ได้นะคะ
กินเล่นได้จ้ะ
เดี๋ยวชิมแบบนี้ด้วย เพราะว่ารสชาติเดียวกัน แบบที่ย่างเลยค่ะ เขาหอมกว่าเนาะ
ข้าวหอมฝ่า
หอมแบบ
อ่า
จริงๆมีความกลิ่นเขามีความคล้ายๆกับหมึกบดอะ
อ่าใช่
ปลาหมึกบดย่างอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ
คล้ายๆกินคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
หอมดี เดี๋ยวหนูชิมอีกอย่างด้วย ที่แม่นำเสนอนี่ หอยเสียบหวาน
จ้ะ แห้งจะแข็ง
นุ่ม อุ๊ยอันนี้กินง่ายค่ะ มันจะไม่แข็งเท่ากับอันที่ตากแห้งสนิทนะคะ
ใช่
จริงๆหอยเสียบที่บ้านเราก็ทำขายด้วยเนาะค่ะ มีทั้งแบบหอยเสียบแห้งแบบนี้นะคะ แบบสามรสแล้วก็แบบหอยเสียบหวานแม่มะลิก็ทำขายทุกแบบเลยนะคะ คุณผู้ชมที่สนใจนะคะ อยากจะลองชิมหอยเสียบรสชาติเป็นยังไงอร่อยแค่ไหนนะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้โดยตรงกับทางแม่มะลิเลยนะคะ เดี๋ยวปรางจะฝากเบอร์เอาไว้ให้ทางหน้าจอเนาะ แล้วก็วันนี้นะคะ ของว่างจากหอยเสียบของเราอร่อยมากเลยจริงๆ นอกจากแม่มะลิแล้วก็มีคุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะ แล้วก็มีน้องที่มาช่วยด้วยเนาะช่วยกันแกะช่วยกัน
จ้ะ จ้า
ล้างหอยนะคะ จนออกมาเป็นจานอร่อยจากหอยเสียบวันนี้นะคะ
จ้ะ
ขอบคุณแม่มากนะคะขอบคุณนะคะ
จ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
จ้า
ขอบคุณนะคะ
จ้า
แล้วก็สำหรับคุณผู้ชมนะคะ ที่บ้านเราก็มีวัตถุดิบอร่อยๆนะคะ อยากให้ทั้งปลางพี่โนแล้วก็พี่ภูไปตามอำเภอจานกันนะคะ ก็ทักมาบอกกันได้นะคะ ทาง Facebook ตามอำเภอจานค่ะ แล้วก็ทุกตอนของตามอำเภอจานค่ะ สามารถดูย้อนหลังได้ทาง YouTube แล้วก็ 34 HD Application ค่ะ วันนี้ตามอำเภอจานหมดเวลาลงแล้วนะคะ แต่ว่าเรากลับมาพบกันได้ใหม่ทาง AMARIN TV HD ช่อง 34 ที่เดิมแห่งนี้นะคะ วันนี้ปางแล้วก็แม่มะลิขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณแม่นะคะขอบคุณค่ะ
อยากจะเป็นแบบเราใช่ไหม
อ๋อโอเคโอเค
มาแล้วมาแล้วมันจะแบบ
เฮ้ย มันมาแล้วมันมาแล้วอ๋อแต่
ค่อยๆเลี้ยงมัน อย่าดึงอย่าดึงเดี๋ยวตัวขาด หมุนนี่หมุนหมุน ลองเขย่านิดนึง
น่าจะเจริญอาหารอยู่นะวันนี้นะ
กว่าจะอิ่มอ่ะ
โอ้
AMARIN TV.
อย่าลืมกด subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจานรวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ด้วยนะคะ